คนวันศุกร์ค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้ของคุณจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Chariot ค่ะ ใบที่2ค่ะ8ถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ1ไม้เท้าค่ะ ต้องบอกว่าคนวันศุกร์นะคะใน7วันข้างหน้าของคุณไพ่ออกมาก็ค่อนข้างดีนะคะ บ่งบอกว่า คุณนั้นไม่ว่าจะ อยู่ในวัยทำงานนะคะหรือว่าอยู่ในวัยเรียนก็แล้วแต่นะคะ ผลงานของคุณหรือการทำงานของคุณ จะ ส่งผลให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเห็นผลงานนะคะ แต่ว่างานของคุณอาจจะเยอะสักนิดนึงนะคะจนคุณไม่มีเวลาให้กับ คนที่คุณรักนะคะเพราะว่าคุณอาจจะต้องทำโปรเจกต์นะคะหรือว่าอาจจะต้อง มีกิจกรรมที่ต้องทำนะคะสำหรับคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะแต่ถ้าคนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยอาจจะมีงานเยอะนะคะหรือว่าอาจจะต้องเดินทาง ไปในเรื่องเกี่ยวกับของงานนะคะแต่ว่างานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะทำให้ผลงานของคุณนั้นเป็นที่ประจักษ์ต่อ อาจารย์นะคะสำหรับคนที่อยู่ในวัยเรียนและก็ สำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงานก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานของคุณนั่นเองค่ะก็ขอให้คนวันศุกร์ทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ